คนที่ผอมเกินไปหรือมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์หลายคน คงจะประสบปัญหาน้ำหนักเพิ่มได้ยาก แนวทางหลักที่เลือกก็คือการกินให้มากขึ้น แต่จะเพิ่มเฉพาะปริมาณอาหารก็อาจจะไม่ใช่คำตอบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมีการเลือกประเภทอาหาร รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางด้านให้เหมาะสมด้วย ถึงจะช่วยทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น จนอยู่ในเกณฑ์สุขภาพดีได้ในไม่ช้าค่ะ ใครที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักอย่างสุขภาพดี ควรต้องกินอาหารที่มีโปรตีน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสารอาหารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อการสร้างกล้ามเนื้อ โดยการกินอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม รวมถึงอาหารที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และอาหารที่มีแคลอรี่เพิ่มขึ้น จากปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายเผาผลาญได้ต่อวัน ประมาณวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่ จะช่วยทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูตัวอย่างของอาหารเพิ่มน้ำหนักแบบสุขภาพดี ซึ่งศึกษาได้จากข้อมูลดังต่อไปนี้ นม ถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีที่ให้ทั้งเคซีและเวย์โปรตีนที่ดีต่อผู้ที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักตัว จากการศึกษาระบุนะคะว่าการดื่มนมควบคู่กันไปกับการออกกำลังกายแบบยกน้ำหนักนั้น จะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อได้ จึงอาจดื่มนมประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้ว โดยเลือกดื่มร่วมกันกับมื้ออาหาร หรือดื่มก่อนและหลังการออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ไข่เป็นอาหารเพิ่มน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพอย่างมาก เพราะประกอบไปด้วยโปรตีนที่มีคุณภาพ และมีไขมันชนิดที่ดี โดยสารอาหารส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไข่แดง ผู้ที่มีสุขภาพดีสามารถรับประทานไข่ได้ทุกวันวันละหนึ่งฟอง ส่วนใครที่มีปัญหาสุขภาพอาจต้องจำกัดจำนวนไข่แดงให้ไม่เกินสัปดาห์ละสามฟอง เพราะอาจจะส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือด แต่ก็สามารถรับประทานไข่ขาวได้ตามปกติ เนื่องจากไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ข้าวถือเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่หารับประทานได้ง่าย โดยข้าวสวยหนึ่งถ้วยให้พลังงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต สี่สิบสาม กรัม และประกอบไปด้วยไขมันอีกเล็กน้อย พืชตระกูลถั่ว เช่น อัลมอนด์ แมคคาเดเมีย หรือถั่วลิสง ซึ่งเป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก และให้พลังงานสูง โดยถั่วอัลมอนด์หนึ่งกำมือนั้นจะประกอบไปด้วยโปรตีนประมาณ เจ็ด กรัม และไขมันชนิดดีประมาณ สิบแปด กรัม ทั้งนี้สามารถกินได้พร้อมมื้ออาหาร หรือกินเป็นของว่างกินเล่นก็ได้ รวมถึงอาจใช้เนยถั่วเป็นส่วนผสมของสมูทตี้ ทาขนมปัง และกินร่วมกันกับโยเกิร์ตก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เนื้อแดง เช่น เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว หรือเนื้อแกะ เนื้อสัตว์เหล่านี้ถือเป็นแหล่งครีเอทีนจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ขึ้นชื่อว่ามีประโยชน์ต่อการสร้างกล้ามเนื้อ แถมยังประกอบไปด้วยกรดอะมิโนอย่างลิวซีน ที่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ การกินเนื้อแดงติดมันจะสามารถให้พลังงาน และเพิ่มน้ำหนักได้มากกว่าการกินเนื้อแดงไร้มันค่ะ มันฝรั่ง รวมถึงอาหารจำพวกแป้งที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ข้าวโพด มันหวาน พืชตระกูลถั่ว ข้าวโอ๊ต ควินัว เป็นต้น นอกจากจะให้คาร์โบไฮเดรตและพลังงานที่เป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มกล้ามเนื้อแล้ว ก็ยังช่วยกักเก็บไกลโคเจนในกล้ามเนื้อ และเป็นแหล่งพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆด้วย แซลมอนเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ให้พลังงานถึง สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ และยังประกอบไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ประมาณ สี่ กรัม และโปรตีน สามสิบสี่ กรัม ซึ่งจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มน้ำหนักได้ค่ะ เวย์โปรตีนเป็นทางเลือกของแหล่งอาหารประเภทโปรตีนที่นิยมในเหล่านักกีฬา หรือคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งเวย์โปรตีนทำมาจากนม และอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ โดยสามารถกินได้ทั้งก่อนหรือหลังการออกกำลังกาย หรือใช้เป็นส่วนผสมในเมนูสมูทตี้แล้วดื่มระหว่างวันก็ได้เช่นกัน ขนมปังโฮลเกรนเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เนื่องจากทำมาจากธัญพืชที่ไม่ขัดสี ถ้าหากรับประทานร่วมกันกับอาหารที่มีโปรตีนสูง ก็จะช่วยเพิ่มน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่เต็มไปด้วยไขมันชนิดที่ดี และให้พลังงานสูง โดยอะโวคาโดหนึ่งลูกใหญ่จะให้พลังงาน สามร้อยสามสิบสอง แคลอรี่ ไขมัน ยี่สิบเก้า กรัม ไฟเบอร์ สิบเจ็ด กรัม ทั้งยังมีวิตามินและเกลือแร่สูง ชีสถือเป็นอาหารยอดนิยมที่ให้ทั้งพลังงานสูง และเป็นแหล่งโปรตีนที่มีรสชาติดี รวมถึงสามารถกินร่วมกันกับอาหารได้หลากหลายชนิด น้ำมันพืชที่ดีต่อสุขภาพ เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันอะโวคาโด การเติมน้ำมันเพื่อสุขภาพเหล่านี้ประมาณ สิบห้า มิลลิลิตรลงไปในอาหาร ทั้งแบบใส่ไปในซอส น้ำสลัด หรือใช้เป็นน้ำมันประกอบอาหาร จะให้พลังงานได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แคลอรี่ ซีเรียล เช่น ข้าวโอ๊ต กราโนล่า รำข้าว มัลติเกรน รวมถึงธัญพืชที่ไม่ผ่านการแปรรูปและมีน้ำตาลน้อย อาหารชนิดนี้จะให้พลังงานสูง ช่วยเพิ่มน้ำหนักตัว ทั้งยังอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระ โดยจะเลือกกินซีเรียลแบบแท่งที่มักจะมีส่วนผสมของถั่ว ธัญพืช หรือผลไม้แห้งด้วย หรือจะเป็นซีเรียลทั่วไปที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และช่วยเพิ่มน้ำหนักได้เช่นเดียวกันค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตที่ประกอบไปด้วยโกโก้อย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบ จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ไฟเบอร์ และให้พลังงานสูง โดยดาร์กช็อกโกแลต หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานประมาณ หกร้อย แคลอรี่ โดยจะช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวได้ โยเกิร์ตพร้อมมันเนยประกอบไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันชนิดดี สามารถรับประทานคู่กันกับอาหารอื่นๆได้ดี เช่นผลไม้สดหรือแห้ง ถั่ว ธัญพืช น้ำผึ้งเป็นต้น นอกจากนี้อาจใช้เป็นส่วนผสมของเมนูสมูทตี้ต่างๆได้ด้วย นอกจากการเลือกกินเมนูเพิ่มน้ำหนักแล้วนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างก็อาจจะส่งผลดีต่อการเพิ่มน้ำหนักได้ดังนี้ค่ะ การออกกำลังกาย หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการออกกำลังกายนั้นมีไว้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือคนที่ต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง แต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการฝึกกล้ามเนื้อ ซึ่งจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และทำให้อยากอาหารมากขึ้น ซึ่งการกินโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตหลังการออกกำลังกาย ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการเพิ่มน้ำหนัก พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับสนิทและการพักผ่อนให้เพียงพอ หรือประมาณวันละ แปด ชั่วโมง ถือเป็นสิ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ ที่จะส่งผลต่อน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น แบ่งมื้ออาหารให้ถี่ขึ้น จากวันละ สาม มื้อปกติ อาจจะแบ่งเป็นวันละ ห้าถึงหก มื้อย่อย โดยเพิ่มอาหารที่มีแคลอรี่สูงเข้าไปด้วย รวมถึงควรจะกินอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน และมีแคลอรี่สูงก่อนการกินอาหารจำพวกผักและผลไม้ และไม่ควรจะดื่มน้ำก่อนการกินอาหาร เพราะจะส่งผลทำให้อิ่มไวกว่าปกติ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ